โอเคครับผมก็ หลังจากที่เราเนี่ยไป หลังจากที่ผมเนี่ยเช็ค นะครับตรวจสอบว่า แต่ละเงื่อนไขเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง นะครับ ก็ด้วยความที่ว่าตัวประตูห้องน้ำเนี่ยผมซื้อมาเพราะว่ามันสวยนะมันสวยแล้วก็ผมกะว่าเดี๋ยวอนาคตผมจะทาสีบ้านสีขาวผมว่ามันก็น่าจะสวยงามดี นะครับแต่ปรากฏว่า ถ้าหากว่าผมจะติดประตูห้องน้ำนั้นต่อไปครับไอตัว PVC ขอบด้านข้างที่มันเกินมาเนี่ย ผมอาจจะต้องทุบปูนนะฮะแล้วก็ทำด้านข้างใหม่ นะแล้วก็พอทุบด้านข้างเนี่ยมันก็จะไปเป็นผลกับตัว กระเบื้อง ก็จะมีกระเบื้องด้วยนะครับที่ได้รับผลกระทบจากการทุบครั้งนี้ แล้วก็ ถ้าหากว่าเรายังจะติดตั้งต่อไปผมนะครับซื้อประตูมาผิดด้วยก็คือว่าประตูเนี่ยไซส์เดิมครับมัน180แต่ก็ไซส์ใหม่อ่ะมัน200ถ้างั้นอ่ะมันก็จำเป็นที่จะต้องทุบตัวประตูด้านบนด้วยนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไป ซื้อเป็นประตูใหม่นะครับเป็นประตูใหม่ที่มีขนาดมีไซส์เราไปเลือกที่ร้านเลยน่าจะดีกว่า นะครับ เพราะว่าถึงสั่งมาบางทีตัววงกบเนี่ยมันหนาเกินไปทำให้เราต้องมาแซะปูนออกอีกก็จะลำบากนะ โอเคแล้วก็ต้องใช้เวลารอด้วยเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราไปดูตัวประตูกันที่ร้านนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเอารถยนต์นะไปขับไปที่ร้านนะครับ หาร้านขายของ ก็ ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายนะครับแต่ก็คือ อย่างแรกก็คือว่าเราเนี่ยประมาทไม่ตรวจสอบให้ดีนะว่าตัว ความสูงเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับด้วยความที่เป็นครั้งแรกด้วยนั่นแหละแต่จริงๆครั้งแรกมันก็แค่ข้ออ้างนะไม่งั้นทำอะไรครั้งแรกก็ผิดทุกอย่าง เอาเป็นว่า ประมาทเองวันนั้นนะสั่งด้วยความ ไม่ได้ดูนะไม่ได้สังเกตจริงๆแต่ก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ไอตัวของที่เขาส่งมาให้ก็มันกว้างเกินไปด้วยนะ อันนี้ก็เพิ่งรู้นะครับเป็นการเปลี่ยนประตูครั้งแรก โอเคเดี๋ยวเราลองไปหาร้านกันดูนะครับว่าเขาจะมีไซส์ตรงตามที่เราต้องการหรือเปล่า เหมือนจะเป็น ตัว เหล็กโครงหลังคานะครับ เมื่อกี้ที่วิ่งไปที่วิ่งผ่านไป ผมจะไปหาร้านค้าใกล้ๆบ้านนะฮะ ก็อยู่ห่างจากบ้านไม่ไกลมาก อยู่ในซอยเดียวกันนี่แหละ โอเค ประตูตัวนั้นรู้สึกว่าซื้อมาน่าจะ 1,500 มั้งในเว็บโฮมโปร 1,500 รวมค่าส่งค่าอะไรด้วย แล้วก็โหหลายบาทอยู่เหมือนกันนะ ทำไงได้ล่ะในเมื่อมันใช้ไม่ได้ อาจจะต้องไปใช้กับตัวโปรเจกต์อื่นนะฮะ อาจจะแบบว่าทำห้องน้ำที่ต่างจังหวัดแบบนี้เดี๋ยวน่าต้องเอากลับไปใช้งานที่ต่างจังหวัดนะฮะ เพราะว่าจะเอามาทำห้องนอนมันก็ไม่ได้ เพราะมีรูระบายอากาศเนอะ มันเปิดแอร์ไม่ได้ แล้วก็ มันไม่เหมาะสำหรับทำประตูมันไม่เหมาะกับเอามาไว้ห้องนอน ผมลองคิดดูหน้าบ้านก็หน้าบ้านหลังบ้านมันก็ไม่เหมาะอยู่ดี เราไปดูใหม่กันดีกว่า นะครับ โอเค ใกล้ถึงแล้วแหละ ร้านด้านหน้าครับ ก็จะมีประตู PVC ขายอยู่ แต่เดี๋ยวเราต้องเช็คก่อนนะครับว่า เราสามารถเอามาติดตั้งกับตัวประตูเราได้เลยหรือเปล่า โอเคครับ ก็ถึงแล้วนะ เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดสุวรรณปีติอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราลอง วางมอเตอร์ไซค์จอดรถปิด ที่อยู่ของเราทั้งสอง ที่แล้วนะ โอเค เราไปตรงไหนได้บ้างเนี่ย ตรงนี้แล้วกัน โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมมา ดูต่อ มา ครับผมก็ ตอนนี้ได้ ของมาเรียบร้อยแล้วนะ ได้ของมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประตู PVC พร้อมวงกบ นะครับ 950 บาท 950 บาทนะครับ แบบธรรมดาเลยนะ เป็นตัวธรรมดาบางด้วย ไม่ได้เป็นแบบหนานะ ก็คิดว่า หนามันเพิ่มมาเป็น 1,600 เลยผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าตัวที่สั่งไปตัวสวยๆน่ะไอตัวเดิมอ่ะ มันพันเท่าไหร่ไงมัน 1,500 แล้วนี่เป็นประตูธรรมดาตัวหนามัน 1,600 ผมว่าน่ารู้สึกว่าแพงเกินไปก็เลยไม่ได้เอามานะ โอเคแล้วก็ด้วยความที่ว่าทำบางเนี่ยน้ำหนักมันน่าจะเบาแล้วก็ ผมน่าจะติดตั้งได้ง่ายด้วยนะครับ ก็ ตอนนี้ก็กำลังกลับบ้านนะครับไปติดตั้งต่อ ตัวนี้ลองวัดดูแล้วเป็นตัวเดิมเลยนะครับโชคดีที่ว่าเราเจอตัวเดิม ก็เลยว่า ไม่ต้องไปขยายอะไรเพิ่มนะ แต่มันจะมีปัญหาอยู่จุดหนึ่งนะฮะก็คือว่าตัว ประตูเนี่ย ตัวประตูเนี่ยเวลามันติดตั้งครับมันต้องมีพุกฝั่งในแล้วก็มีตัวสกรูมายึด กับตัวประตูขอบข้างไว้ซึ่งเขาจะนิยมใช้กันมากๆเลย กับการ ไป ต่อไว้ด้านข้างครับ เวลาเขาฉาบปูนเนี่ยเขาจะตั้งประตูใช่ไหมแล้วก็ฉาบปูนทับ มันก็จะยึดอยู่ใช่ไหม แต่คราวเนี้ย เรามีปูนอยู่แล้วจะทำยังไง นะฮะ จะทำยังไงดีนะ ผมมีไอเดียอยู่ว่าเดี๋ยวผมอาจจะ ยึดมันใช้ตัว ฝังพุกเข้าไปนะฮะแล้วก็ยึดมันเจาะทะลุเลย แล้วก็เดี๋ยวเรายิงตัวซิลิโคนอุดเอานะฮะ วิธีนี้ก็น่าจะสวยงาม แล้วก็ปิดเก็บงานได้เรียบร้อยด้วยนะครับแล้วก็ความแข็งแรงก็น่าจะ เยอะ เยอะเยอะเยอะพอสมควรแล้วฮะความแข็งแรงนะ โอเคเดี๋ยวเราก็เดินทางกลับครับ แต่เดี๋ยวเราต้องไปเก็บของ ที่เรารื้อกันไว้ที่เราทำกันไว้ที่บ้านก่อนนะเราต้องเก็บให้เรียบร้อยก่อนไม่งั้นเดี๋ยวของปนกันมั่ว โอเคก็ถึงปากทางแล้วฮะ เขาไปก่อนนะให้เขาไปก่อน โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะครับ ครับตอนนี้ก็ซื้อประตูใหม่มาเรียบร้อยนะฮะก็เดี๋ยวเราจะถอดประตูนี้เก็บไว้สำหรับใช้งานอย่างอื่นนะโอเคครับ ครับตอนนี้ก็ไปเอาประตูมา อีกบานนะที่เราเพิ่งซื้อมานะฮะ โอเคอันนี้เอา วงกบมาแล้ว ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตัวขอบประตูที่เราจะติดนะ สังเกตได้ว่าขอบประตูเดิมนะฮะเขาจะใช้ตัว คล้ายๆตัว U นะตัว U ตัวนี้เนี่ยใช้ในการแบบว่าตั้งแต่ตอนตั้งประตูขึ้นมานะเขาจะใช้ตัวเนี้ย ยึดกับประตูยึดกับวงกบไว้แล้วก็จะ ก่อปูนทับนะครับหรือว่าหล่อปูนนะแต่ครั้นี้เนี่ยปัญหาของเราก็คือว่าผมเนี่ยจะ ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับปูนนะฮะ ผมเนี่ยจะ ต้องเคลียร์พวกนี้ออกก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะ เอาตัว วงกบใหม่นะฮะมาวางแล้วก็เจาะรูสัก3 รู นะครับเจาะรูก่อนสัก3รูนะ2 3 3รูด้านบนก็สัก2รูแล้วกันนะ1 2เสร็จแล้วเนี่ยก็จะใส่พุกเข้าไปแทนนะใส่พุกเข้าไป แล้วก็เราก็จะ ใส่น็อต เข้าไปในพุกนะฮะซึ่งตัวประตูเนี่ยมันก็อาจจะถูกเจาะนะเดี๋ยวผมอาจจะต้องเจาะประตูก่อนแต่คราวนี้เนี่ยถามว่าเจาะประตูก่อนแล้วมันจะมีปัญหาไหมก็คิดว่าไม่น่าจะมีเพราะว่า เดี๋ยวเรื่องความสวยงามนะเดี๋ยวผมเนี่ยอาจจะตัด ตรงนี้ไปแปะหรือว่าอาจจะยิงซิลิโคนอุดไว้นะฮะ เพื่อให้มันสวยงามนะโอเคเดี๋ยวเรา ลุยกันต่อดีกว่าครับใกล้จบละ โอเคครับก็มาดูกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็ได้ติดตั้ง บานพับประตูเรียบร้อยนะฮะ ตรงนี้ ด้านนี้นะครับ มันอยู่อีกข้างหนึ่งมันไม่ได้หยุดนะ แต่ด้านที่เราใส่ประตูเนี่ยก็ถือว่ายึดได้แน่นอยู่นะฮะ ก็จะมีการใส่น็อตเข้าไปแบบนี้นะฮะ แล้วก็ต้องมีแหวนรองน็อตอยู่นะครับ เพื่อที่จะให้ยึดติดกับตัวพลาสติก โอเค ก็จะยึด4จุดนะฮะตามนี้ แต่คราวนี้เนี่ยปัญหาก็คือว่ามันยังใส่ประตูเข้ามาไม่ได้นะครับ ประตูเนี่ยยังใส่เข้าไม่ได้ ก็เดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะต้องมา แซฟประตูนะฮะ เนี่ยมาแกะประตูแล้วก็ ใส่ใหม่เข้าไปนะ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่าครับ สวัสดีครับ